โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ แอดออฟ เช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่กับวิวใหม่นะครับชั้นล่างของบ้านผมเองนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีหนึ่งไอเทมนะครับสำหรับเกมเมอร์นะครับสายคอนโซลเลยนะครับนี่เลย PS5 วันนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเล่น PlayStation ไฟว์ ของเรานะครับได้โดยที่ไม่ต้องใช้จอยนะครับไม่ต้องต่อทีวีนะครับแต่เล่นบนมือถือของเราได้เลยนะครับสิ่งสิ่งนี้นะครับมีชื่อว่าทะแดนนี่เลยคุณผู้ชมครับอ่า Backbone นั่นเองนะครับเท่ป่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันนะครับว่าเจ้า Backbone ตัวนี้เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำให้มือถือของเรานะครับไปเล่นเกม PS5 นะครับแบบรีโมทด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะไปไหนขอเพียงแค่ PS5 นะครับต่อ Wi-Fi เข้าเน็ตเอาไว้นะครับเราก็สามารถรีโมทใส่มือถือที่มีเน็ตเนี่ยนะครับต่อเข้ากับตัวนี้นะครับแล้วเล่นที่ไหนก็ได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยครับผมนี่คุณผู้ชมครับ Backbone นะครับโคตรสวยนะครับแค่เห็นกล่องก็เนี้ยบขนาดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางร้านของโคแอนด้วยนะครับที่วันนี้เอามาให้ผมรีวิวนะครับนี่ซีลอยู่นะยังไม่ได้แกะเลยของใหม่นะครับมา unbox พร้อมๆกันแล้ว test ให้ดูสดๆเลยเผื่อใครที่สนใจโดนผมป้ายยาแน่นอนตัวนี้นะครับมาลุยกันครับมีกรรไกรสุดเทพปึ๊ดเข้าให้นี่แกะซีลโหแบบของใหม่ เอ เอส เอ็ม อาร์ ในเลือดออกมาปั๊บนี่โหโคตรสวยอะดูดิสวยมากนะครับเป็นกล่องสีดำนะครับแล้วมีโลโก้ Backbone นะครับตรงกลางเลยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเปิดปะมันจะตกไหมเนี่ยชึบทะแดนเชดอุ้ยของจริงคือสวยจัดนะฮะก็จะมีตัวของ Backbone นะครับอะแดปเตอร์ด้วยนะครับสำหรับ iPhone สิบสาม Pro นะครับเอาไว้ปลั๊กตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีตัวของของเล่นของเรานะครับตัวนี้เลยนะครับนี่อยู่ในซองแล้วก็จะมี PlaySafe ด้วยนะฮะนี่อันนี้คือของแท้เลยนะครับจาก PlayStation นะครับนี่เลยให้ดูก่อนแกะออกมานี่ครับเป็นแบบนี้นะครับใส่กล่องมาแบบหน้าตาดีมากๆเสียเข้าให้ผมขออนุญาตวางตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมาแกะตรงกลางกันนะครับอันนี้จะเป็น snap in นะครับ insert นะฮะอ่ะ Game on แกะออกมาปุ๊บจะมีตัว manual การใช้งานอยู่นะครับที่ด้านหลังนะฮะว่าใส่ยังไงกับ iPhone ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าใส่ได้กับ iPhone เท่านั้นนะครับเป็นดีไซน์เฉพาะของ iPhone เลยนะครับนี่นะยังใช้กับ Android ไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นสีสันแล้วก็วัสดุที่ดูดีเลยนะครับสังเกตว่ามันทำออกมาคล้ายๆกับจอย PS5 เลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะเทียบให้ดูแบบสดๆเลยเหมือนไหมเออนะครับมันเป็นธีมเดียวกันเลยนะครับเป็นขาวดำเหมือนกันเป๊ะมันสวยมากเลยนะครับแล้วก็วัสดุตัวของปุ่มเอยอะไรเอยเนี่ยมันทำมาใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับราคาก็ใกล้ๆกันนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวจะไปบอกราคาตอนหลังแล้วกันมันก็สามารถที่จะยืดได้ครับอย่างนี้นี่ยืดเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะเสียบ iPhone ของเราเนี่ยเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วมันจะกลายเป็นจอยนั่นเองสุดเท่ นะครับว่าแล้วผมลองเลยแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่มันแอบไม่สะดวกนิดนึงคุณผู้ชมครับ ก็คือเราจะต้องทำการถอดเคสนะครับ เพราะว่าถ้ามีเคสอยู่เนี่ยมันใหญ่มันใหญ่เกินไปนะครับ มันหนาเกินต้องถอดก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่อาจจะใส่เคสแล้วมันถอดยากนิดนึงเนี่ยก็ทนหน่อยนะครับ ทนหน่อยนะ เออ นะครับ อ่ะ ผมถอดเลย ของผมเนี่ยจะเป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ซึ่งก็เก่าแล้วนะครับ รองรับตั้งแต่ สิบเอ็ด เลย แต่ถ้าเกิดเป็น สิบสาม เนี่ยนะครับ เขาจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ นี่มาช่วยในการยึดมือถือให้แน่นมากขึ้นนะครับ อ่ะ ใครที่ใช้ สิบสาม ขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับ ผมจะลองตัวที่เป็น สิบสอง Pro Max ก่อนเนาะ เพราะว่าผมใช้อันนี้นะครับ เนี่ยอยากเปลี่ยนมากแล้วกระจกกระเจิกแตกเละเทะไปหมดนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการใส่กันนะครับ นี่ผู้ชมครับ ถ้าเกิดเรายืดออกมาอย่างนี้ฮะ ปึ๊บ ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะมีแง่งอยู่นะครับ เห็นไหมแง่งนี้เป็นเสียบก้นของ iPhone Lightning คุณผู้ชม นี่ครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ด้านนี้มันจะล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ ผมลองใส่ดูนะ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ นี่เลย ตรงนี้เสียบเข้าไป ชึบ ปึ๊บไหม เดี๋ยวผมต้องใช้วะ เฮ้ย ได้อยู่ แป๊บนึง ยืดก่อน ปึ๊บ ปั๊บ เฮ้ย พอดีเป๊ะ นี่ โคตรเท่คุณผู้ชมครับ เท่มาก นี่นะครับ ก็จะสามารถเข้าล็อกนะครับ แล้วก็เล่นได้แล้ว แบบนี้เลยนะครับ นี่ iPhone ของเราเท่มาก แล้วมันจะขึ้นว่า Accessory Connected รู้เลยนะครับว่าเป็นตัวของ Backbone นะครับ ก่อนจะไปเล่นเนี่ยนะฮะ เราต้องทำการเปิด Play ก่อนใช่ไหม พี เอส ห้า ของเรานะครับ แล้วดาวน์โหลดแอป Backbone ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะให้มัน sync กันนะครับ แล้วตัวของภาพในเกมเนี่ย มันจะไม่ต้องออกจอทีวีแล้วนะครับ สมมติว่าเราอยากนอนเล่นบนทีวี หรือไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย มีนงมีเน็ตพร้อมนะครับ เราก็ทำการ Connect จากแอปได้เลยที่ชื่อ Backbone นั่นเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตลองก่อนนะครับในการดาวน์โหลดนะครับตัวของแอป Backbone นะครับ อ่ะ นี่มันจะขึ้นเลยว่าแอป is not installed นะครับ นี่เลย Accessory Backbone วัน นะครับ ต้องการนี่จะ install เลยนะ ยังไม่ได้ search เลยนี่ คือเปิดมือถือมาเข้าปุ๊บ มันเด้งเลยนะครับ แล้วก็เข้าไป App Store มันจะบอกเลยว่าแอปนี้นะจ๊ะ นี่ เราก็ดาวน์โหลดได้เลยครับผม downloading อยู่นะครับ ระหว่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไป setup นะครับ ตัวของ Play ไฟว์ ของเราด้วยนะครับ ว่าก่อนที่จะทำการเล่นกับตัว Backbone เนี่ย มันต้อง setting ตัวของ Remote Play ก่อนนั่นเอง เปิดเครื่อง Play ไฟว์ ของเรานะครับ แล้วเข้าไปที่ Setting นะครับ ด้านขวาบนนะครับผมนี่ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ที่ตัวของ System นะครับ แล้วก็ไปที่ Remote Play ตัวนี้เลยนะครับ เราต้องทำการ Enable Remote Play ก่อนนะครับ ตัวนี้ให้มันเปิดนะครับ นี่เราถึงจะค้นหาจากระยะไกลได้นั่นเอง เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้น อ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลอง install แอปดูนะครับ เนี่ย พอเปิดแอปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการ set up ก่อนนะครับ เขาให้กด X นะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วก็ต้อง sign in ด้วยนะครับ อาจจะเป็น Google ไอ ดี หรือว่า Apple ไอ ดี ก็ได้ นี่เห็นไหม ผมใช้ตัว Switch ตัวนี้นะครับในการดัน เออ มันก็ขึ้นเหมือนกันนะคุณผู้ชม นะฮะ อ่ะ ลองกด X ดูนะครับ เราก็ต้อง sign in เข้าไปก่อน พอเสร็จปุ๊บ มีการเซต emoji ด้วย for your profile นะครับ ผมก็ใส่แว่นดำไปเลย แน่เท่ๆ กด X นะฮะ to continue นะครับ Pick your Backbone display name เอาละทีนี้ผมก็เป็น ad off ที วี นะครับ แน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กด X เพื่อไปต่อนะครับ เอ้ยผมชอบว่ะ Manage your controller with your Backbone app นะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะ อ่า ใช้งานได้แล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้กดที่ Backbone Plus นะครับ อันนี้มันจะเป็นตัวของการ subscribe นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เราไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะมันจะมีตัวของ free trial ให้อยู่นะครับ เออ หรือว่าเราจ่ายเนี่ยรายเดือนนะครับ เพื่อที่จะทำการได้สิทธิพิเศษนะครับ มากมายนะ เราก็เข้าไปดูนิดนึงว่าได้อะไรบ้างนะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะ มี all game ต่างๆนะครับ อ่ะ over ห้าสิบ ยู เอส ดี นะครับ อ่ะ มี product and accessory มากมายนะครับ โอเค เรา continue เข้าไป ทางแอปเนี่ยเขาอัปเดตนะครับตัว notification นะครับเนี่ยเด้งเข้ามาได้เลยว่าอ่ะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะเอา noti หรือไม่เอาก็ได้อ่ะสมมติผมไม่เอาแล้วกันนะครับอ่ะแชร์ great moment นะครับ มีการ cap screen ด้วยนะครับ นี่ record ได้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับเหมือนจอใหญ่เลยแล้วก็ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับอาจจะยังไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะครับ Secure your bragging right นะครับ ตัวนี้เลยตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ให้ลองกดดูปุ๊บนะครับอ่ะแล้วก็กดค้างเนี่ยเพื่อ take screenshot นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ กด X to continue นะครับ แล้วก็มีการเซฟคลิปด้วยนะครับอ่ะแล้วก็กด allow ไปนะครับ เพื่อให้เขาสามารถเซฟเข้าไปในเครื่องเราได้นะครับ นี่ในกรณีนะครับอ่าเรามีเพื่อนเล่น Backbone นะ อันนี้สีดำเป็นซีรีส์แรกเลยนะครับผมรอบนี้จะเป็นสีขาวที่เล่นกับ PlayStation นั่นเองนะครับอ่ะอาจจะ add เพื่อนก็ได้ ผมก็ไว้ก่อนละกันนะครับ วันนี้เอามาทำรีวิวเร็วๆให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็สามารถระบุได้ด้วยนะครับว่าเกมไหนเนี่ยสามารถใช้ controller นะครับนี่ support ได้ปุ๊บ เราก็ใช้ตัว Backbone เนี่ยเล่นได้เลยนะครับ นี่นอกจาก PlayStation นะครับ เล่นกับ Xbox แล้วก็ พี ซี ได้ด้วยครับ Anywhere เลยคุณผู้ชมนะฮะนี่ no console no problem นะครับ ไม่ต้องอ่าพกคอนโซลไปไหนมาไหนแล้วนะครับ เล่นบนรีโมทได้เลยนะครับ นี่ก็จะมีหลาย ๆ แพลตฟอร์มเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับการใช้งานครั้งแรกเนี่ยนะครับเขาจะมีการให้ trial ตัวของ Backbone Plus เนี่ยฟรี หนึ่ง ปี สามร้อยหกสิบห้า day เลยคุณผู้ชมนะครับ เพื่อลองใช้สิทธิพิเศษดูนะครับอ่ะเราจะไปใช้ก็ได้หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ ลองกดนี่ฮะนี่ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็จะมีตัวของ Model Number ต่างๆเนี่ยนะครับให้ขึ้นอยู่นะครับ เกี่ยวกับตัวอะไรเกี่ยวกับรายละเอียดสิ่งที่เราใช้อยู่นี่ครับ Apex Mobile Mobile ต่างๆนะก็ Complete Setup เข้าไปนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นการ trial ฟรีนะครับ กดสับแล้วไปกดยกเลิกได้คุณผู้ชม หนึ่ง ปีฟรีนะครับ เรียบร้อยครับ Purchase successful นะครับผม จ่ายฟรีนะอันนี้ นี่ครับ You're good to go เรียบร้อยนะครับ กดที่ตัวนี้สีส้มคุณผู้ชมครับ มันจะเป็นตัวของแอป Backbone นี่เลยนะ มี Genshin Impact ด้วยนะครับ Use the left joystick to move around นี่ครับนะผมว่าสัมผัสมันดีมากเลยเอาจริงนะครับ นี่มี Discord ฟรีในโตด้วยนะครับ โอ้โห เมลเด้งมาแล้วนะฮะอ่ะไว้ก่อนละกันเพราะว่าผมก็มีอยู่เหมือนกันในโตหุ้ยใจดีมากเลยแถมเยอะจังเลย
เอาละฮะ ประกอบร่างเรียบร้อยครับคุณผู้ชม บอกเลยว่า โคตรเท่นะครับ รู้สึกว่ามือถือตัวเองเนี่ยเป็นจอยไปแล้วนะครับ นี่เลยฮะ Backbone ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ดูกันนะครับ จากการเล่นแบบ Remote Play นะครับ โดยใช้ PlayStation เครื่องนี้ของเรานะครับ ต่อเน็ตให้เรียบร้อย ในตัวแอปของ Backbone เองนะครับ นี่เลยกดปุ่มนี้เนาะจะเข้าแอปเข้ามาในมือถือนะครับ ก็จะพบกับเกมนะครับ มากหน้าหลายตาเลยคุณผู้ชมนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะก็จะมี Explore ได้นะครับ Popular on Backbone เองก็มีนะครับผมหรือจะเป็น Xbox นะครับ นี่เลย PlayStation Remote Play God of War The Last of Us Stray นะครับต่างๆ มากมายนะครับผมอ่ะฟีเจอร์ก็มีนะครับแบ่งเป็นหมวดหมู่เกมก็มี Action Adventure Fighter นะครับ Simulation มากมายคุณผู้ชมนะฮะเกมฟรีก็มีเช่นกัน ซึ่งเราสามารถเล่นได้หลายแพลตฟอร์มเลยนะครับในตัวของเกมมือถือเองเนี่ยนะครับเล่นผ่าน App Store ก็มีเช่นกันนะครับอ่ะแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นนะครับแบบ Remote Play คุณผู้ชมกับเครื่อง PlayStation ของเรากันนะครับว่าแล้วกดเข้าไปเลยที่ Remote Play นะครับติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะฮะโอ้สว่างนิดนึงแล้วทำการกด Connect นะครับนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะก็ใช้เวลานิดนึงนะครับในการให้มันเชื่อมต่อนะครับกับ PlayStation ของเรานะครับนี่คือแล้วคุณผู้ชม linking your พี เอส ไฟว์ นะครับอ่ะ checking the network นะครับถ้าการเชื่อมต่อปกติดี ทางตัว PlayStation เนี่ยก็จะขึ้นแล้วนะครับว่าเรารีโมทเข้าไปแล้วนะฮะนี่เลยนะครับอ่ะเราดูจอตรงกลางกันนะครับเดี๋ยวน่าจะขึ้นนะครับเป็นจอเดียวกับข้างหลังแล้วนี่เรียบร้อยนะครับก็เป็นการ Remote Play แบบที่มีปุ่มแบบปกติเลยที่เราใช้มือถือนะครับแต่รอบนี้เรามี Backbone นะครับนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมโหบอกเลยว่าโคตรเท่และโคตรดีนะครับนี่เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะนี่ผมลองเปิดจอ Play คู่ไปด้วยนะครับในรอบนี้เราก็จะไม่ใช้ตัวจอยสติ๊กแล้วจะเป็นตัวของ Backbone แทนที่ control ในมือถือเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องมานั่งเล่นกับจอก็ได้นะครับผมแค่ sync ให้ดูเฉยๆนะครับเราจะไปนอนเล่นบนเตียงนะครับเล่นบนโซฟาหรือว่ามีเน็ตนะครับต่อไว้สองเครื่องแค่นั้นก็เล่นได้แล้วคุณผู้ชมอ่ะผมลองมาเล่น Genshin แล้วกันนะครับนี่เลยนะฮะในตัวของอ่านี่ PlayStation นะครับนี่ผม sync ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่มาแล้วก็ทำการกดเริ่มเล่นเกมได้เลย นี่เข้าประตูไปนะครับ ลองดูว่าภาพต่างๆเนี่ยจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผมอ่ะมาแล้วนะครับน้องลูมีนของเรานะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่ามัน smooth มากๆเลยนะครับรวมถึงตัวของการเชื่อมต่อหรือว่าการกดเข้าไปเนี่ยนะครับที่จอย control ของเรานะครับตัว Backbone เนี่ยบอกเลยว่ามันแตะปุ๊บมันไปปั๊บนะครับลื่นไหลมากๆแล้วก็ภาพสวยจัดๆเลยนะครับก็อยู่ที่การแสดงผลล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ feeling smooth เนี่ยเหมือนเราถือจอยสติ๊กเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วเวลากดปุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับหรือว่าเมนูเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับนี่ฮะกดเมนูก็ได้นะครับผมอ่ะหรือว่าจะเข้าไป explore ต่างๆนะครับก็ได้เช่นกันอ่ะกดเมนูในการเลือกนะครับนี่เลยกงล้อก็มีนะฮะนี่ครับโหบอกเลยว่าโคตรดีโคตรสวยนะครับเราก็สามารถจะเล่นเกม PlayStation ของเรานะครับจากที่ไกลๆได้แล้วนะครับเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมอ่าเนี่ยลองตีดูครับโชะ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 นะครับสบาย smooth smooth เลยนะครับอ่ะกลับไปรับ quest นิดนึงนะครับผมอาจจะวิ่งมาเลยไกลไปหน่อยนะครับอยากให้ดูเนาะนี่ นะครับภาพต่างๆเนี่ยก็บอกเลยว่าสวยสดงดงามนะครับกระโดดโชว์ไปหนึ่งทีนะครับฟุบฟับฟุบฟับนะฮะอ่ะไปหาไปมอนนิดนึงนะครับน้องบอกรอนานและลูมีนไปไหนเนี่ยบริชื่นชมนะครับนี่ฮะอ่ะก็สามารถคุยนะครับเข้า cutscene ได้อ่าอันนี้ผมต่อทีวีอยู่นะครับเสียงมาเลยออกทีวีนะเออแต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะมีตัวแจ็คนะครับสามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยเข้าหูเราสบายๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมนี่ นะฮะ คุย quest ต่างๆนะครับ นี่ฮะแล้วก็สามารถที่จะเล่นเกมได้อย่าง smooth มากคุณผู้ชมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับไปเลยลูมินโอ้ย เออยังไม่มีปีกบินนี่หว่าลืม เพิ่งเริ่มเล่นเกมนะครับนี่นะฮะกลับไปยังจุดรับ quest จะเก็บของตามทางนะต่างๆนานาได้หมดเลยนะครับผมอยากหาฮิริชาวตีมากอยู่ไหนเนี่ยพี่ชายนี่คือ ไอ ดี ของ PlayStation นะครับมันก็เลยเริ่มใหม่เนาะเพราะว่ามันจะไม่ใช่ ไอ ดี เดียวกับมือถือที่เราเล่นปกตินั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกเลยว่า smooth มากๆเลยครับนี่โคตรดีเลย
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมครับกับเจ้า Backbone ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรฟินนะครับเอาไว้เล่นเกมพวกคอนโซล PlayStation ได้ดีมากๆแถมมีพวก Xbox เอยหรือว่าเกมบน App Store นะครับเกมของ Backbone เขาเองก็มีเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าโคตรฟินนะครับสัมผัสต่างๆวัสดุนี่คือดีมากนะครับแถมเจ้าตัว Backbone เองเนี่ยนะครับไม่ต้องมีแบตนะไม่ได้ต้องมาชาร์จตัวจอยเหมือน ps5 นะครับผมก็คือใช้ของแบต iPhone ได้เลยนะครับแถมมันไม่ได้กินเยอะด้วยนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยเอ้ยแบตน้อยใช่ไหมเราสามารถชาร์จแบต iPhone ได้นะครับที่เจ้าร่องก้นนี้เลยนะครับบริเวณด้านซ้ายเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันจุกไปแล้วใช่ไหมนะครับเราก็แค่เอาตัวปลั๊กชาร์จแบตเราเนี่ยนะครับที่เป็น Lightning เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับที่ตรงนี้เลยชึบนี่ฮะชาร์จเลยดังตึงเรียบร้อยนะครับนี่มันก็จะขึ้นว่ามีไอคอนไฟขึ้นนะครับเป็นสายฟ้าชาร์จแบตอยู่เรียบร้อยนะครับเพียงแค่นี้เลยก็สามารถที่จะเล่นได้ตามสบายเลยและถ้าใครนะครับอยากได้ยินเสียงแบบดีๆเลยนี่ครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็มีตัวของแจ็คหูฟังให้ใส่นะครับ สามจุดห้า นั่นเองนะครับเสียบปุ๊บนะครับแล้วก็ปลั๊กเข้าหูได้เลยนะครับเพียงเท่านี้คุณก็สามารถ enjoy กับการเล่นเกมคอนโซลนะครับโดยใช้เจ้าตัว Backbone นี้ได้แล้วนะครับสุดท้ายนะครับหลายคนคงสงสัยแล้วนะเฮ้ยตัวนี้มันเทพขนาดนี้นะครับสวยงามขนาดนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับเพียง สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณผู้ชมครับราคาใกล้เคียงกับตัวจอยเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Live Store เลยนะครับจะไปหน้าร้านก็ได้ทางเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าทาง โคแอน ก็ได้เช่นกันทั้งสองทางเลยนะครับผมจะแปะลิงก์นะครับสั่งซื้อออนไลน์ไว้ด้านล่างนี้ทั้งสองเว็บไซต์เลยทั้ง .life ทั้ง โคแอน เลยคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับทางด้านของร้านที่ส่งมาให้รีวิวกันนะครับบอกเลยว่าของดีมากนี่ผมชอบมากนะเอาจริงแกะมาใช้กันสดๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถ ยังไงก็สาย gaming นะครับอย่าลืมไปหามาใช้กันบอกเลยว่าฟินตามผมแน่นอนคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าตัวนี้โคตรเทพนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเล่นเกมต่อแล้วโคตรมัน